ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพี่สุชาดานะครับ
ค่ะ
เป็นนี่ขออนุญาตเรียกว่าคุณครูแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เป็นการรีวิวคนไข้หลังจากการซ่อมเข่าทั้งสองข้างอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคนไข้ของเราก็เป็นคุณครูนะครับ อายุ หกสิบ กว่าแล้วครับ คุณครูสุชาดา ตอนนี้ผ่านไป หก เดือนแล้ว หลังจากผ่าตัดซ่อมเข่าทั้งสองข้าง เน้นว่าซ่อมเข่าทั้งสองข้างนะครับ
ค่ะ
พร้อมกันเลย
ค่ะ
คุณพี่มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้
ก็ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นนะคะเวลาเดินหรือว่าเวลาที่จะก้าวหรือว่าจะเคลื่อนไหวร่างกายอะค่ะมันดีมากเลยจากเดิมที่ที่เรายังไม่ได้ซ่อมอะค่ะแล้วก็
อยากครับผม
ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ดี เห็นว่าไปเที่ยวมาด้วย
ค่ะไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวไปไปต่างจังหวัดไปขึ้นเนินขึ้นดอย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรอย่างนี้
ก็สามเดือนแรกก็ไปแม่ฮ่องสอน
โอ้โห ครับผม
ไป ไปดูดอกบัวตองเพื่อนๆเขาเอ่อฉลองให้ว่าเออไหนๆเธอก็ซ่อมเข่ามาแล้ว
อืม
ก็เลยพาไปเที่ยว
เห็นว่านั่งกับพื้นไหว้พระกราบพระได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนยังนั่งไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เลยและนั่งไม่ได้เลยจะปวดเจ็บมาก
อืม ครับ คนไข้หลายๆคนที่ยังไม่เคยรู้จักวิธีการซ่อมเข่าเนี่ย มักจะกังวลว่าซ่อมแล้วหลังผ่ามันจะปวดมากจะทรมานมากเหมือนการเปลี่ยนเข่ามีคุณพี่มีอะไรอยากจะบอกฝากคนไข้เหล่านั้นบ้างไหมครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ฝากเลยนะคะไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเลยทุกคนน่ะจะวิตกว่าทำแล้วกลัวจะเจ็บกลัวจะเดินไม่ได้อันนี้ขอการันตีตัวเองเป็นเป็น
เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเลยค่ะทำแล้วเนี่ย เหมือนหายมันปิดทิ้งไอ้ความปวดถามว่าเจ็บมากไหมก็เจ็บแผลธรรมดาค่ะ
ครับผม
นะคะพอหลังจากเลยสองเดือนไปแล้วเนี่ยชีวิตก็จะใช้ได้ตามปกติ
ครับผม
สองเดือนแรกก็ต้องใช้ walker ก่อนนะคะทุกคนน่ะ
ครับผม
พยุงตัวเอง
ครับผม
นะคะ
ครับ
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างตัวตัวเองเนี่ยก็จะใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปกับเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนที่
<laughs>
หลังเกษียณด้วยกันนะคะ
ครับผม
ค่ะก็เอออยากจะบอกคนไข้ของของคุณหมอที่เข้าโครงการนะคะควรจะรีบทำนะคะ
<laughs>
<laughs> อย่าปล่อยทิ้งชีวิตให้มันเปล่าประโยชน์ไปเนี่ยมานั่งทนเจ็บปวดถามว่าเออปัจจัยเสียดายไหมมันก็เสียดายแต่คนเราอ่ะต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อนนะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยขอย้ำเลยว่าแล้วทุกคนจะถามว่าอย่างนู้นอย่างนี้บอกไม่ต้องกลัวหายดูตัวเองเป็นต้นวันนี้ครบหกเดือนแล้วก็มาพบคุณหมอเพื่อความมั่นใจของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงดีแล้ว
ใช่ครับ
ใช้ชีวิตได้โอเคแล้วก็พร้อมจะแนะนำคนอื่นๆที่เจ็บปวดแบบเราเนี่ยอย่าทนทิ้งอยู่เลย
คุณ
ให้รีบมาทำ
คุณครูสุชาดาเป็นคนไข้อีกคนหนึ่งที่ฝากเบอร์ให้ผมเอาไว้เอ่อเวลาคนไข้คนอื่นๆสงสัยอยากรู้อยากทราบประสบการณ์โดยตรงก็จะโทรไปหาคุณครูได้
ค่ะ ค่ะค่ะยินดี
ยังยินดีรับโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับเป็น
ค่ะ
เป็นกุศลอย่างยิ่งนะครับก็เป็นข้อสรุปณหกเดือนนะครับแต่เรายังมีการติดตามการรักษากันอีกอาจจะมีรีวิวครบหนึ่งปีครบสองปีต่อเป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาเจอกันนะครับขอบคุณคุณครูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ